อยู่กับความไม่แน่นอน สามมุมมองจากไตรลักษณ์ ชีวิตคือการเดินท่ามกลางความไม่แน่นอน ทุกสิ่งที่รายล้อมล้วนแปรเปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดอยู่ในอำนาจให้คงอยู่ตามที่ใจอยากได้ตลอดไป การเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเมื่อเข้าใจความจริงนี้ ใจก็จะไม่หวั่นไหวเกินไปเมื่อเผชิญการเปลี่ยนแปลง การมองผ่านมุมมองจากไตรลักษณ์ทั้งสามประการ ย่อมช่วยให้เข้าใจความไม่แน่นอนได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มุมมองแรก อนิจจัง ความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นกายที่เคยแข็งแรงก็ย่อมโรยรา ความสัมพันธ์ที่เคยแนบแน่นก็ย่อมแปรไปตามกาลเวลา ความสุขที่เคยสัมผัสก็ไม่อาจยึดไว้ให้ยาวนาน ความไม่เที่ยงคือธรรมชาติที่กำหนดไว้แล้ว การฝืนให้เที่ยงเท่ากับฝืนความจริง เมื่อเห็นว่าไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร ใจก็จะลดความคาดหวัง ลดความยึดติด และอยู่กับสิ่งที่เป็นไปอย่างรู้เท่าทัน ความไม่เที่ยงสอนให้รู้ว่า สิ่งที่มีอยู่ในวันนี้ล้วนมีค่า เพราะอาจหายไปในวันพรุ่งนี้ ความไม่เที่ยงยังสอนให้เห็นว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ไม่คงอยู่เช่นกัน ความเศร้าที่เคยหนักก็จะคลายลงตามกาลเวลา การเข้าใจอนิจจังจึงทำให้ใจอ่อนโยนและอยู่กับปัจจุบันอย่างไม่ประมาท มุมมองที่สอง ทุกขัง ความบีบคั้นจากความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอนย่อมก่อให้เกิดความบีบคั้น เพราะใจอยากให้สิ่งต่างๆอยู่กับเราตลอดไป แต่ความเป็นจริงไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อสิ่งที่รักต้องจากไป เมื่อสิ่งที่คาดหวังไม่สมหวัง ใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ความทุกข์นี้ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่ใจไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงนั้น การมองผ่านมุมมองทุกขังทำให้เห็นว่า ความทุกข์ไม่ใช่โทษทัน แต่เป็นผลตามธรรมชาติของการยึดมั่น การพยายามหนีความทุกข์โดยไม่เข้าใจ กลับทำให้ทุกข์หนักขึ้น แต่เมื่อมองตรงไปที่ความจริง ใจจะเห็นว่า ความทุกข์คือสัญญาณเตือนให้ปล่อยวาง และให้เรียนรู้ว่า สิ่งใดที่บังคับไม่ได้ ก็ไม่ควรไปขืนใจตนเอง มุมมองที่สาม อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ความไม่แน่นอนยังเผยให้เห็นว่า สิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของเราจริงๆ ร่างกายที่เกิดมาก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัย จิตใจที่คิดปรุงแต่งก็เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดที่ควบคุมได้ดั่งใจจนถาวร การยึดเป็นตัวเราหรือของเราจึงเป็นเพียงการสมมุติ เมื่อยึดถือมาก ใจก็ถูกความไม่แน่นอนทำร้ายมาก แต่เมื่อเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราจริง ความสูญเสียก็ไม่ใช่การสูญเสียตัวตน แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย การเข้าใจอนัตตาทำให้ใจเบาสบาย เพราะไม่ต้องแบกความรับผิดชอบเกินจริง ไม่ต้องกดดันว่าต้องควบคุมทุกสิ่งให้ได้ การรู้จักปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามเหตุปัจจัย จึงทำให้ใจอยู่กับความไม่แน่นอนได้อย่างสงบ การอยู่กับความไม่แน่นอนอย่างมีปัญญา การเรียนรู้ไตรลักษณ์มิใช่เพียงความรู้ทางความคิด แต่คือการเปิดใจมองความจริงของชีวิต เมื่อมองเห็นอนิจจัง ใจจะไม่หลงยึด เมื่อมองเห็นทุกขัง ใจจะไม่หลงปฏิเสธ เมื่อมองเห็นอนัตตา ใจจะไม่หลงแบกเกินพอดี ทั้งสามมุมมองเชื่อมโยงกัน และทำให้เข้าใจว่า ความไม่แน่นอนไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นธรรมชาติที่คอยสอนให้ใจเติบโต ผลแห่งการเข้าใจความไม่แน่นอน ผู้ที่เข้าใจความไม่แน่นอน ย่อมมีชีวิตที่ไม่ฟุ้งซ่านเกินไปกับความสุข และไม่จมลึกเกินไปกับความทุกข์ เมื่อได้สิ่งที่หวังก็รู้ว่าไม่ยั่งยืน เมื่อเสียสิ่งที่รักก็รู้ว่าเป็นธรรมดา ใจจึงตั้งอยู่บนความสงบ ไม่หวั่นไหวไปตามคลื่นลมของชีวิต ความมั่นคงเช่นนี้มิใช่เพราะโลกหยุดเปลี่ยน แต่เพราะใจเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนตามโลกอย่างมีปัญญา ดังนั้น การอยู่กับความไม่แน่นอน คือการอยู่กับความจริงของชีวิต ไตรลักษณ์ทั้งสามเป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่า ทุกสิ่งล้วนแปรเปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ความไม่แน่นอนจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูผู้เตือนให้ใจรู้จักอยู่กับปัจจุบันอย่างไม่ประมาท อนิจจังสอนให้เห็นคุณค่าของทุกสิ่ง ทุกขังสอนให้เรียนรู้การปล่อยวาง อนัตตาสอนให้ใจไม่แบกเกินพอดี เมื่อมองผ่านสามมุมนี้ ความไม่แน่นอนก็กลายเป็นบทเรียนที่นำพาให้ใจไปสู่ความสงบและความมั่นคงอย่างแท้จริง